พี่น้อง
อะไร
เดี๋ยวเจอกันที่งานนะ
อืมได้ลูกเหรอ เอามา
เดี๋ยวแต่งหน้าแล้วจะเป็นอีกแบบ
พี่น้องตอนนี้ นมอาร์ตเอาเครื่องสำอางแล้วก็โฟมล้างหน้า อุปกรณ์ทำผม มาให้บอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ๊ะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตถ่าย พี่อาร์ตจับให้หน่อยได้ไหม
ได้
อืมเอาอาบจับไหนเนี่ย
ตอนนี้เรายังไม่แบบ ให้ดูนะครับว่า
ถ่ายถ่ายถ่ายฟิลเตอร์ถ่ายพี่แล้วแล้วก็สี
อืม อาร์ตยังไม่บอกนะครับว่าวันนี้อาร์ตพาใครมา ยังไงต้องแชร์ไหม
ไม่ไม่ก็คือ save เลยครับ
ไม่รู้
ไม่เอากล้องหน้าได้ป่ะพี่แล้วพี่จับอย่างนี้ได้ป่ะ
โอ้ย
ได้ไหมโอเคครับ มันไกลเลยครับทำมาใกล้ๆกัน
โอเค
โอเค
ครับ
อืม มีมาอีกแล้ว ไปแล้วนะครับ
ไปละเจอกันดีไหม
เจอกันที่งาน พี่น้องครับ อาร์ตก็เอาอุปกรณ์ทำผม
อันนี้ไลฟ์เหรอหรือหรือว่าคลิป
คลิป อาร์ตก็เอาอุปกรณ์ทำผมแล้วก็โฟมล้างหน้ามาส่งบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาร์ตยังไม่ได้ไปหาซอบนห้องนะ เดี๋ยวให้บอสกับซอแบบ ให้ให้เป็นการส่วนตัวก่อนนะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ก็อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังใจบอสกับซอได้ที่ งานกาชาดจังหวัดมหาสารคามนะครับ ได้ยินข่าวว่าน่าจะเริ่มแสดงประมาณสามทุ่มถึงสี่ประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มครับ ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าตอนนี้บอสกับซอถึงสารคามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ช่วงต้นคลิปนะครับ พี่น้องอาจจะเห็นเป็นเงาแวบแวบว่ามื่อนี้นมอาร์ตมากับผู้ใดนะครับ ผู้ใดขอถ่ายรูปกับบอส อันนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับ ขออุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ลุ้นกันว่า เป็นใครที่มาถ่ายรูปกับบอสนะครับ เป็นใครที่มาถ่ายรูปกับบอสพี่น้อง จังใดกะอย่าลืม กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่ง Facebook เพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย เป็นกำลังใจให้แม่นมด้วยนะคะพี่น้องนะครับ แล้วเราก็จะไปเจอกันที่ งานกาชาดจังหวัดมหาสารคามนะครับ เริ่มแสดงสามทุ่มเป็นต้นไปพี่น้องใกล้แล้วใกล้เวลาแล้วนะครับ เจอกันที่งานกาชาดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวอาร์ตขออนุญาตพาน้องไปกินข้าวก่อน ไปแล้ว